พร้อมเสิร์ฟจ้า ตักน้ำราดที่เตรียมไว้ลงไปจ้า อืมเป็นตาแซ่บอยู่พอจ้า พอกันนะ มาจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้า บัวลอยสาคูข้าวโพดจ้า หอมหอมจ้ะ มาซิมเบิ่งเนาะแซ่บบ่ อืม หวานมันแซ่บดีจ้ะ <coughs> ข้าวโพดนี่ก็หอมหวานจ้ะ สวัสดีจ้าจะวันนี้จะพามาเฮ็ดบัวลอยสาคูจ้าใส่ข้าวโพดเนาะจ้ะอันนี้แช่น้ำแล้วด้วยจ้ะเดี๋ยวสิมาปั่นเป็นก้อนเนาะ ปั่นเป็นก้อนตามใจชอบด้วยจ้ะ น้ำเสียไปต้มนะจ้ะ ปั่นเรื่อยๆจ้า แต่ก็มักหน่อยๆเนาะ จะปั่นให้มันเหลวนะจ้าจะมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปจ้ะ ปั่นเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวสิมาต้มกันเลยนะจ้ะ ค้างน้ำให้เดือดแล้วก็มาต้มกันเลยจ้า น้ำที่ต้มไว้เดือดแล้วจ้า ใส่สาคูที่เราปั่นไว้ลงไปจ้ะ ได้ปะเนาะทำครั้งแรกนี่จ้ะ เสียบน้อยเดียวเลยจ้ะ เสียบน้อยเดียวหลายคือเก่า ต้มไปเรื่อยๆเด้อจ้ะให้มันสุก ให้มันใสๆก่อนเราจัง เดี๋ยวมาตัก ตักใส่ในน้ำเย็นไว้จ้ะ สุกเรียบร้อยแล้วจ้ะตักใส่น้ำ งั้นบ่คัก โอ้บ่แตก ต่อไปก็ทำน้ำกะทิจ้ะ ใส่กะทิลงไป หนูก็ท่านได้เปิดเตาแก๊สด้วยจ้า ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปจ้ะหวานก็แล้วแต่มักเนาะจ้า ใบเตยจ้า เพิ่มความหอม แล้วก็เกลือนิดหน่อย หัวเนาะจ้ะ เปิดแก๊สจ้า ตั้งให้ เคี่ยวให้น้ำตาลละลายจ้ะ น้ำตาลละลายแล้วจ้ะ แล้วใส่ข้าวโพดลงไปจ้ะข้าวโพดที่หั่นไว้ลงไป อืมหอมแห้งจ้ะ อืมเป็นตาแซ่บอยู่พอจ้ะ คนให้เข้ากันนะ มาจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้า